เหนื่อยจ้ะ โอ้ย ทำยังไงคะ เดินมาสิบนาทีฉันก็เหนื่อยค่ะ ดีนะ ไม่ใส่ชุดเดทมาเพราะสั่นของหล่มตั้งตอนแรกแล้วจ้ะ โอ้ยก็เหนื่อย เหนื่อยไหมคะ
เออ
ทางสั้นสุดยอด
มันแนวบ่ ไปแล้ววะสั่น ไปหอดแล้วเลยค่ะ พุ่งขอยยุบบันนี้แล้วบัน สิบโลในการยางขึ้นเขาเด้อพี่น้องเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีกระเช้าลอยฟ้าค่ะ โอ้พี่น้อง เราเข้ามาถึงถ้ำนาคาแล้วค่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะเหมือนเกล็ดงูไหมคะทุกคนสาธุขอให้ลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสองใบลูกจะกลับ แล้วตรงหัวงูที่พ่อส่งมาให้ค่ะตรงนี้เป็นหัวนะคะเป็นตานะคะตรงนี้เป็นจมูก นี่เป็นตา นี่จมูกเพิ่ม ตรงนี้จะเป็นจมูก ตรงนี้เป็นตรงหัวนะคะ
คือถึงแล้ว
ว้าว มันสูงมากเลยค่ะ ดูสิคะ
ม่วงปะ
นี่ค่ะที่เราจะเดินขึ้นไปนะ โอ้ สูงมาก จะเดินไหวไหมคะ คิดดู สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของเราจำปาชาแนลพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมวัด ถ้ำนาคาที่
บึงกาฬค่ะ
ที่บึงกาฬค่ะวันนี้ เราจะขึ้นขึ้นข้างบนนะคะ ดูค่ะ ดูว่าเส้นทางเราจะขึ้นนะตามมาค่ะเราจะพาไปเยี่ยมชมถ้ำนาคานะคะ ว่าจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนค่ะ มาค่ะ ตามมา
อ่าถูกลูกสร้างมาจ้ะมาเยี่ยมมาชมมาซื้อเด้อบ่ได้มาลบหลู่หยังเด้อ
ถ่ายบรรยากาศกันนะถูกต้อง มีคนได้ตรงไหนคะ
น้ำไปเยอะๆนะพี่
ให้เข้ามา
เตรียมไปเยอะยัง
แค่ครึ่งทางค่ะเพิ่งเริ่ม
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงค่ะ
แค่นี้ เนี่ยตรงนี้ นี่จุดเริ่มต้นนะครับ
ดูเส้นทางค่ะ ดูเส้นทาง ดูเส้นทางค่ะทุกคน ป้าผู้ใดเป็นโรคหัวใจอย่ามาได้จ้ะ หัวใจไว้ก่อน เฮ้ยไม่ไหวแล้ว มันสูงจังเลยค่ะทุกคน เหนื่อยจ้ะ โอ้ย ทำยังไงคะ พี่กระเสาลอยฝ่าประจัมากค่ะทุกคน
ถอดหมวก
เหมือนปีนขึ้นภูเขาค่ะบอก ถ้าใครจะมาต้องเตรียมน้ำมาเยอะๆนะคะ เขาบอกว่าอย่างนี้
ตอนนี้เรามีน้ำไหม น้ำเราเพียบ
เราเตรียมมาเยอะแล้ว ไปค่ะ
ขึ้นถึงไหนแล้ว เดินมาสิบนาที
ตอนนี้ เดินมาสิบนาทีฉันก็เหนื่อยค่ะ
อีกยาวไกล
ดีนะบ่ใส่ชุดเดทมานะมือนี้ใส่ชุดอัน มีเส้นเต็มยศบ่พี่น้องคอย
เดิน
ว่าได้ใส่ชุดพิชิตให้ได้ค่ะถ้ำนาคาของเรา พี่น้อง ข่อยเมียแห้ง ปั่นปีนภูกระดึงเลย ถ้ำนาคาข่อย ข่อยคิดถือคิดผิดเนี่ยข่อยมาถ้ำนาคาเนี่ย <laughs> ดีนะ ไม่ใส่ชุดเดทมาเพราะสั่น ของหล่มตั้งตอนแรกแล้วจ้าพี่น้อง อ้ายเบิ่งดู เจ้าเบิ่ง เอ้ยโอ้ยตายตายข่อยเมีย ปั่นปีนภูกระดึงเลยภูกระดึงกับบ่ป่านนะ แต่ว่าก็บ่เคยไปดอกว่าภูกระดึง โอ้ยเมีย สิกิ่งโต๊ะเขาบ่นี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยก็เมีย โอ้ย โอ้ตาย
จับด้วยจับด้วยเอามือจับด้วย
อีไก่บ่เนาะเนี่ย ฮ่าอีกโลครึ่งว่าซั่น เพิ่นบอกว่าอีกโลครึ่งว่าซั่นพี่น้อง
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ
โอ้ย ยังไม่ถึงครึ่งตายแล้ว โอ้ยเหนื่อยแล้วจ้ะ เนี่ยเพื่อนร่วมทางก็มาค่ะ
ตอนขึ้นก็จะเหนื่อยหน่อยครับ ตอนลงก็สบายสบายครับ
ใช่ไหม โอเคใช่ไหม ตอนขึ้นก็จะเหนื่อยเนาะ
ไหนก็ลงมาก่อนหน่อย
เหนื่อยไหมคะ
เฮ้ย
ทางสั้นสุดยอด
ป้าไปตะไวบ้าน
ความรู้สึกเป็นตกหิว
เบิ่งดู
เฮ้ย
ย่างแป๊บเดียว
เหงื่อ
หัวหลานเลย
ไป
ขนลนแล้วค่ะ
มือจับด้วยนะมือจับด้วยนะ
ถ้าเมียตกเด็ทำไง
ไม่ตกหรอก
เทียบเมียตกกิ้งก็ลุกก็ลุกก็ลุกผัวทำไง ผัวปล่อยให้เมียตกเลยเต
ไม่ตายให้ปล่อย
จะได้หาเมียใหม่แต่ นั่นบ่
ไม่กล้าปล่อยหรอก
เอ้ยโอ้ เมียแห้ง ป้าผู้จะมาทำนะคะ แนะนำด้วยจ้ะ ลูกๆหลานๆน้องๆหนูๆผู้เฒ่าผู้โถอย่ามาเด้อพี่น้องเด้อ เมียหลาย โอ้ หอนง่ายบ่นี่พ่อ เออ ไม่ไหวค่ะพี่น้อง ขอนั่งก่อนเด้อ ปันปีนภูกระดึงเด้อ เมียแห้งโอ้ หอนพ่อ มันแนวบ่ ปาด บ่ต้องไปเรียนยาวเด้อ ขึ้นเขาเอา เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย นี่กับเสาลอยฟ้าบ่เนี่ย ขอเสา ขอขึ้นกับเสาลอยฟ้าได้บ่เมียแห้ง ตอนนี้ ลีกสามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพิ่นว่าเมื่อกี้ ใกล้แล้วว่าสั่นใกล้ฮอดแล้วย่างไปเรื่อยๆแต่ตอนนี้ เริ่มไม่ไหวแล้ว เดินป่าค่ะพี่น้อง โอ้ ว่าบรรยากาศดีมากเลยค่ะสวย ป่าไป มีช่องเข้าไป
เป็นนั่งไม่ใช่ ไม่รู้บอกทางใช่ไหม โอ้โห
โอ้สิมันถือโดนไปได้เนาะ
เริ่มแล้ว
อย่างอได้อยู่เนี่ย
บ้านได้คืนเด้อ
พระท่านในเครื่องอยู่แต่ไหน เราจะพิชิตถ้ำนาคาให้ได้ค่ะ เรามาแล้วมานี่มาถึงสันนี่แล้วบ้างมาสิขึ้นสันนี่แล้วพี่น้องเด้อ
โอ้โหสูง
เห็นปะ หันมา
ไหวหรือเปล่าเนี่ย
แต่ว่าข่อยสิได้ปะ
จับดีๆนะจับไม่ไม่เอามือเอามือจับมือจับเอออย่าไปจับตรงพื้น โอ้โห ทื่อกาขึ้นว่า
เราจะทำได้โอ้ โอ้ขึ้นมาได้ไงคะเนี่ยสูงมากเลยค่ะพี่น้อง ตามมาค่ะทุกคน ได้ถึงแล้ว ใกล้แล้ว เราจะพิชิตถ้ำนาคาให้ได้ เออ แรง
ไหวไหมคะ
สบายค่ะ สบาย สบาย เออเพราะว่าเราถ่ายไป ค่ะ
โอ้ยจริงเหรอมา
เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม
เห็นนะ
เด็กเขาเจ้าคือเก่งค่ะ ข่อยเท่าแล้วเนาะสู เหงื่อเป่งออกมา เหงื่อของเธอ นี่เหงื่อของเธอเยอะจังเลย เป้าหมายเราคือตรงนั้น ตรงบันไดตรงนั้นค่ะพี่น้อง จะเห็นบ่ เบิ้งข่อยจะพาเจ้าปีนขึ้นไป ทำหน้าค่ะตรงพี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ ไปตามกันมาเลยค่ะ พุ่งข่อยยุบบันนี้ละบัน บอกเลย
เดินดีๆนะจับดีๆนะคะ
ดูตรงนี้
ไปจนสั้น ปลาตัว
ว่าจะมืดแล้วท้องฟ้าหมดเลย
ปาด
อ๋อแข็งแน่
ระยะทางเท่าใดเกาะ
สามกิโล
บ่บ่รู้
สามกิโลในการขึ้นถ้ำ
โอ้
ใช่ไหม
นาคา
ไม่ใช่
กี่กิโลคะยาย
ไม่ใช่สามแต่ความรู้สึกนี่สิบโลไปข้างหลัง
สิบ
ใช่
เนี่ย
โล สิบโลในการย่างขึ้นเขาเด้อพี่น้อง ทำหน้าค่าของเขา มันต้องไปถึงจุดสุดยอดของเขาให้ได้ <laughs> เบิ่งโลดพวกเรา ข่อยมาได้ยังไงเจ้าเบิ่ง เจ้าเบิ่งข่อยมาได้ยังไง ไทยไปเป็นอนุสรณ์กัน มีเขาด้วยเนี่ย มึงดู ขึ้นเขาล้วนๆค่ะไม่มี ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ไม่มีกระเช้าลอยฟ้าค่ะ ดิฉันเดินมาด้วยลำแข้งของ สองขาของดิฉัน
เอาปะ
ป้าดเบิ้งยาย เบิ้งยายแล้วเก่งมากเลยพุ่น ขอทายยายหน่อยด้วย ใหญ่เก่งมากเลยสุดยอด
คุณน่ะเนี่ยเปียกหมด
นี่เต้
เราขึ้นมาถึงแล้วนะคะพี่น้อง บันไดสูงแห้งหลายขั้นแห้งเจ้าคิดบ้างว่าข่อยขึ้นมาได้ยังไงทำนะคะ ด้วยแรงศรัทธาของค่อย ทำให้ค่อยมาถึงได้ <laughs> ค่อยเหนื่อยมากเลยค่ะทุกคน <laughs> ดูบรรยากาศค่ะให้ดู ดูบรรยากาศเราจะเดินไปถ้ำกันค่ะทุกคน ถ้ำแล้วนะคะทุกคนค่ะ คิดดู ค่อยเหนื่อยขนาดไหน เราถึงถ้ำนาคาแล้วนะทุกคน ด้วยความยากลำบากของเราในการเดิน ตามมาค่ะตามมาค่ะเราจะลงไปแล้วนะคะ โอ้พี่น้อง พี่น้อง นี่ค่ะทางเข้าถ้ำ โอ้ โอ้ สุดยอดเลย ไม่เคยมาที่มืดเที่ยวที่แคบแบบนี้
จุดเหลืออีกสามจุด ตรงนี้ถ่ายไปสามรอบแล้ว
นี่ไงคะ ตรงนี้ไง ที่เรียกว่า อ่า อะไรนะ
ทางไหนจะไปทางไหน
นี่ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร ตรงที่เปิ้นถ่าย นี่ ถ้ำนาคาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระกันค่ะ
ตอนนี้แม่กำลังอยู่ในถ้ำนะ
เห็นไหมคะ นี่คือถ้ำนาคา เราเข้ามาถึงถ้ำนาคาแล้วค่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะเหมือนเกล็ดงูไหมคะทุกคน นี่ค่ะ นี่พ่อดู เหมือนเกล็ดงูถ่ายเข้าไป เหมือนเกล็ดงูมากค่ะ ถ้ำนาคาก็คือว่างูโดนกำสาป แล้วก็กลายเป็นหินใช่ไหม ใช่ ที่เรารู้มาไม่แค่นี้ <laughs> ดูเหมือนเกล็ดงูไหม ดู ดูค่ะ ดู
ถ้าตรงนี้นะ
บรรยากาศภายในถ้ำของเรา มืดมาก เดี๋ยวเราออกไปกันค่ะ ตรงนี้น่าจะเป็น นี่ บริเวณนี้น่าจะเป็น ขดงูใช่ไหมพ่อ น่าจะเป็นงูที่มันเลื้อยแล้วก็ งูใหญ่ มันเหมือนลักษณะเกล็ดงูเนาะ เขาบอกว่า ถ้ำนาคาคือ ถ้ำ ที่งูใหญ่โดนสาป อืม วางให้สั่นได้พี่น้องแต่ข่อยกับบ่รู้หลายดอก นี่นี่เป็นลักษณะเกล็ดงู เห็นไหม นี่ลักษณะเกล็ดงู เกล็ดงู ไปข้างในได้อีก นี่ตรงนี้ใช่ไหมที่เพิ่นถ่าย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนขดงู เหมือนงูที่มันขดจ้องง่องนะแม่
เฮ็ดงามบ่งาม
นี่
บ่มีศิลปะเลย
นี่เห็นไหม ตรงเนี้ย เห็นไหม ตรงเนี้ยเนาะที่เขาถ่ายเหมือนลักษณะเกล็ดงูแต่หัวงูมันอยู่ตรงไหนพ่อ นี่ นี่เอาถ่ายเนี่ย ถ่ายให้มันมีมิติ สาธุขอให้ลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสองใบลูกจะกลับมา บริจาคหนึ่งล้านบาทสาธุ นี่คืองูใหญ่ที่เขาบอกว่าโดนสาปใช่ไหมพ่อนี่คืองูใหญ่ที่เขาโดนสาป
อืม
นี่ลักษณะเป็นเกล็ดงูเนาะ พ่อไม่ต้องงู แล้วตรงหัวงูที่พ่อส่งมาให้ตรงนี้พ่อ พ่อพ่อยังไงพ่อยังไง นี่คือบรรยากาศภายในถ้ำนาคานะคะ เห็นแม่ไหม
หมด
เอา ไปพ่อไป ไม่เห็น
ตรงนี้
ตอนนี้เรากำลังจะไปหัวค่ะ เมื่อกี้เราไปหางค่ะวันนี้ วันนี้เขากำลังจะย่างไปหัวเด้อ ตามมา เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งบรรยากาศเบิ่ง
โอ้
งามบ่
สวยค่ะ
ล่ะ
เราเดินมาได้ไงคะนี่
เอ้อพุ่นล่ะ ยามลงคิดยากอยู่ ยามลงก็สิลงได้ก็คิดยากอยู่เนี่ย
ตลอด
ไปไปตามหาหัวพญานาคค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะตามหาหัวค่ะ ส่วนหัวอยู่ทางนี้ค่ะ ตอนนี้ให้ชมบรรยากาศก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ ชมบรรยากาศ ผู้ใดขึ้นมาถ้ำนาคาได้ก็ว่าเจ๋งแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เมียค่ะนะคะว่าได้ยินเสียงคน ไม่มีน้ำ
น้ำเย็นเจี๊ยบ อาบด้วยอาบด้วย เอาน้ำล้างหน้าหน่อยนิดมา
มีเพราะ
ถ่ายตรงนี้
เช้าเป็นคนเย็นเป็นคนอย่างเงี้ย
ค่ะดูหัวค่ะ ตรงนี้เป็นหัว เป็นตานะคะ ตรงนี้เป็นจมูก นี่เป็นตา นี่เป็นหมูเพิ่ม คาดว่านะ มันโดนสาปให้เป็นก้อนหินตามตำนานเขาบอก อันนี้คือน้ำศักดิ์สิทธิ์กินได้ค่ะเนี่ย
ดีนะที่เป็น
ได้ค่ะ อ่ะน้ำศักดิ์สิทธิ์ จะได้โชคดี ไปพ่อไปอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อกี้พ่อถ่ายตรงนี้ไหม เมื่อกี้พ่อถ่ายตรงนี้ไหม เนี่ยถ่ายตรงนี้ตอนแม่นั่ง ไม่ได้เห็นถ่ายเลย
ภูสองอันใครจะไหว้นะ
ก็เห็นไหมตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้จะเป็นจมูก
ข้างนี้ตรงไหนคะ
ตรงนี้น้ำศักดิ์สิทธิ์กินได้ค่ะ ตรงนี้เป็นตรงหัวนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ถ่ายวิวเขาเพราะ ดูนะ ตรงนี้เป็นที่ไหว้พระค่ะ เราจะไปไหว้พระกัน ตามมา ช่วยขายให้ฉัน ถ่ายพระค่ะโอ้ ตรงนี้เป็นพระนะคะ พระที่เราเดินมา ตรงนั้นก็เป็นที่กรอกน้ำ ตรงนี้เป็นที่ไหว้พระ ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้ว เรากำลังเดินลงเขา แต่ทำไมไม่มีผู้คนเลยจ้ะ ผู้คนหายไปไหนหมด ตรงนี้เป็น ที่ที่มาพักปฏิบัติธรรมนะคะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีใครมา นี่ ดูวิว ต่ำมากเลยค่ะตรงนี้ เหมือนในถ้ำเลยค่ะพี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนนะจ๊ะ บอกให้ออกทางเก่าก็ไม่ออกทางเก่า มาออกทางนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตรงไหน ถ้าหลงมานี่เบิร์ดกระโหลกพัวอย่างเดียวเลย ตอนนี้เรากำลังจะออกจากถ้ำแล้วนะคะ บรรยากาศ นี่เราจะออกไปแล้วนะคะ ทางออก แต่ไม่รู้ว่าจะซอดตรงไหนนะคะ
หอดสิที่เนาะ
ความเงี้ย ถึงสักทีค่ะพี่น้อง ขึ้นไปบ่ายโมงลงมา หาโมงแรงหกโมงแรงกลับ เกียบตายค่ะพี่น้องบอกเลยค่ะ มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานอย่ามาเด้อจ้าเด้อมันบ่ตรงจ้า
กี่โมงแล้วเต้ย
มันเอียงจ้า บอกว่าให้ใส่ไม้เซลฟี่ งึดเบิ่งสภาพข่อยโลดพะล่ะ สภาพผู้หายแห้งเบิดป๊าดเอาผู้หายอีหลี ผู้หายปานใดผู้หายตืม ไปก่อนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้จำปาต้องลาไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย